นี่มัน คนเราเข้ามาในนี้แล้วอ่ะ แต่ว่านี่มันแปลกๆแล้ว นกกำลังมาเป็นพวกเลย ต้องหา นี่ต้อง นี่นะจะมาสู้กับดาบเนเธอร์ไลท์อ่ะ ยิงเพียบเลยกาย เพื่อนบอกว่ายิงกูหาเตียงดิ ใช่ยิงกูจริงๆเลย โอเคเราต้องไปล้างแค้นแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาฟาร์มของ โอ้ยเกือบจะฟาร์มเสร็จ นี่คือเหล็ก โอเคไป พวกหมูเนี่ย โดนกูแน่ กูมาแล้ว กูมาล้างแค้น ฟาร์มของแบบนั้นเน้นเน้นเน้น เน้นที่โกเลมลงไปด้านล่างอยู่ อ้าว อ้าวมันตีพี่อ่ะ มันตีพี่อ่ะ ไม่ไปสู้อ่ะ ไม่ไปสู้เลยอ่ะ ศึกแล้วครับโกเลมสู้กับ พิกลินครับตอนนี้ โอ้ยอยากได้กำลังเสริมไหมพี่ รอแป๊บนึงนะ โอ้โห โกเลมมันสู้จริงๆ หมูบอกว่าไม่ต้องกลัวแล้ว ลงไปอย่างปลอดภัยได้สักที ของกลับคืนมาสัก ไอ้เหี้ยพี่โกเลมพี่โกเลม พี่โกเลม คุย หลายรอบแล้วนะเนี่ย ที่เราฟาร์มมาทั้งหมด หายไปกับตา ยี่ ไอ้พวกสันดานหมา ชก เคกูมาแล้ว มาดิ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอไอ้สัตว์ หมูป่าเอ้ย โอ๊ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่โกเลม พี่โกเลมน่าจะแค้นกูเลย รอบสองไปรอบสามถูกแล้ว พี่โกเลมบอกว่ามึงทำอะไรกับกูมึงตีกูมึงทำร้ายกู ต่อครับ ตอนนี้พี่โกเลมอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้กำลัง ดักจบที่โอ๊ย มันมีหน้ามา เอาของกูอีก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเด็กขี้ขโมยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว มึงจะเอาหัวกูไปใส่ ไอ้เหี้ยนี่ มึงหลายรอบแล้วนะ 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 ไอ้สัส มึงทำอะไรพี่โกเลม พี่โกเลมทำอะไรผม ทำอะไรผม สุดท้ายก็มึง มึงแน่นี่หว่า ในนรกมันสนุกนี่ ไปทุกคน บ๊ายบาย